ยางรั่วนะครับ ลองน้ำไม่เจอ ก็ ประมาณสิบวินาทีครับ มันก็จะ ฟองอากาศก็จะออกทีนึงครับ บางที เวลาเขาหล่อยางมันจะมีเศษนะ เศษยางที่ค้างอยู่ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยรั่วนะครับ แต่ถ้าบางคัน ไม่มีตะปูหรือ รองน้ำแล้วมันไม่ออกนะ ไอ้เนี่ยจะออกนะ มันจะรั่วตรงนี้ ประมาณสิบวินาทีมันก็จะออก ปุ้งหนึ่งครับ ฟองน้ำอันหนึ่ง นะครับ สาเหตุยางรั่ว ผมมีดขูดนะครับ ให้เรามีด มีดขูดออก รอบเส้นเลยนะ มีดขูดออก